ครับว่าอยากจะให้การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นงานประจำปีและข้อสำคัญคือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของพี่น้องชาวปทุมนะครับเรามีบูธมาลงที่งานเนี่ยกว่าสามร้อยบูธนะครับเป็นบูธสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมีของดีเมืองปทุมทั้งเจ็ดอำเภอนะครับที่มาจัดแสดงควบคู่การจัดนิทรรศการของอำเภอนะครับที่องค์การปกครองอำเภอร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการแสดงดนตรีในแต่ละค่ำคืนนะครับนั้นเรียนยืนยันว่าอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนปทุมหรือจังหวัดข้างเคียงนะครับได้มาเห็นถึงความยิ่งใหญ่เห็นถึงอัตลักษณ์เห็นถึงของดีเมืองปทุมนะครับข้อสำคัญคือเมื่อมาร่วมงานกาชาดนะครับสามารถที่จะมาเข้าบูธกาชาด การจำหน่ายการซื้อสินค้ามือสองราคาถูกนะครับรวมทั้งทำบุญนะครับในเรื่องของการที่จะบริจาคดวงตาอวัยวะให้กับพี่น้องนะครับประชาชนที่เขาเดือดร้อนนะครับนี่ก็เป็นการ สร้างบุญสร้างกุศลในขณะเดียวกันก็สามารถเดินเที่ยวงานได้ตลอดงานนะครับ